สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ข่าวต้นชั่วโมงเวลา สิบนาฬิกาค่ะ สภาพอากาศที่หนาวเย็นส่งผลให้เกิดหมอกลงจัดบริเวณแม่น้ำโขง เรือข้ามฟากและเรือขนส่งสินค้าต้องใช้ความระมัดระวัง และเลื่อนเวลาออกเรือให้สายขึ้นเพื่อความปลอดภัย จากสภาพอากาศริมฝั่งแม่น้ำโขงที่จังหวัดเชียงรายเช้าวันนี้ สามารถวัดอุณหภูมิได้ต่ำสุดถึง สิบหก องศาเซลเซียสทำให้บริเวณท่าเรือชายแดนไทยลาว หน้าที่ว่าการอำเภอเชียงแสน มีหมอกลงจัด ส่งผลต่อทัศนวิสัยในการมองเห็นต่ำ ทำให้ผู้ประกอบการเรือข้ามฟากรับส่งผู้โดยสารและขนส่งสินค้าอุปโภคบริโภค ระหว่างไทยและสปป.ลาว ต้องเลื่อนเวลาในการออกเรือข้ามฟากในช่วงเวลาที่สายขึ้น นายทรงกรดดวงหาคลัง หัวหน้าสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคที่หนึ่งสาขาจังหวัดเชียงรายเปิดเผยว่าหลังมีหมอกลงหนาจัดในช่วงเช้า ทางสำนักงานเจ้าท่าได้จัดเจ้าหน้าที่ออกให้ความรู้ และเตือนผู้ประกอบการเรือรับจ้าง รวมไปถึงเรือสินค้าขนาดใหญ่ที่ใช้แม่น้ำโขงในการขนส่งสินค้า ให้เพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือมากขึ้น ทั้งนี้ช่วงที่หมอกลงจัดในตอนเช้าเป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆ ไม่มีผลกระทบมากนัก เพราะในช่วงสายเรือทุกชนิดก็สามารถสัญจรได้ตามปกติค่ะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทมอบรถโยกให้คนพิการ หลังจากถูกร้องขอความช่วยเหลือผ่านศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดชัยนาท นายเฉลิมเกียรติวรวุฒิพุทธพงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดชัยนาทเป็นประธานมอบรถโยกคนพิการจำนวนเจ็ดคัน มูลค่าคันละ ห้าพัน บาท ให้ผู้พิการนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ด้านนายพันธ์มีไพฑูรย์หนึ่งในผู้พิการรายที่ได้รับรถโยกกล่าวว่าจะนำรถโยกที่ได้ไปใช้ในการเดินทางไปวัดทำบุญและไปพบเพื่อนบ้านและขอให้ผู้ใจบุญที่บริจาครถช่วยเหลือมีแต่ความสุขความเจริญขณะที่นายกมลปานไม้หัวหน้าชุดรับเรื่องร้องทุกข์ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดชัยนาทกล่าวว่าก่อนหน้านี้มีผู้พิการซึ่งมีฐานะยากจนได้ยื่นหนังสือขอรถโยกสำหรับคนพิการจากทางศูนย์เพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อจะได้ไม่เป็นภาระของครอบครัวทางศูนย์จึงประสานชมรมช้อปเปอร์จังหวัดชัยนาททำการจัดซื้อให้และมอบแก่ผู้พิการจำนวนเจ็ดคนค่ะ ไปติดตามข่าวต่างประเทศกันบ้างนะคะเคนยาเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดหลังเกิดเหตุกราดยิงรถโดยสาร รองประธานาธิบดีวิลเลียมรูโตของเคนยาเรียกร้องให้ฝ่ายความมั่นคงระดมกำลังตามล่ามือปืนที่ก่อเหตุกราดยิงรถโดยสารเมื่อวานนี้ซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิต ยี่สิบแปด คน ขณะที่ตำรวจในเมืองบันเดราซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุได้เพิ่มการรักษาความปลอดภัยในเมืองอย่างเข้มงวดวันเกิดเหตุโจมตีขึ้นอีกตำรวจเคนยาระบุนะคะว่าจากรายงานเบื้องต้นนั้นมือปืนที่ก่อเหตุคาดว่าเป็นกลุ่มติดอาวุธอัลชาบับโดยเหตุเกิดเมื่อเวลาประมาณ ห้านาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่นมือปืนซึ่งมีกว่า หนึ่งร้อย คนได้เรียกรถโดยสารซึ่งกำลังมุ่งหน้าไปกรุงไนโรบีให้จอดจากนั้นสั่งให้ผู้โดยสารทุกคนลงจากรถแล้วกราดยิงโดยเคนยาได้ส่งกองทหารข้ามพรมแดนเข้าไปในโซมาเลียเพื่อช่วยกวาดล้างกลุ่มติดอาวุธอัลชาบับซึ่งมีเครือข่ายเชื่อมโยงกับกลุ่มก่อการร้ายอัลกออิดะเมื่อสามปีก่อนจากนั้นก็ได้เกิดเหตุระเบิดโจมตีในภาคเหนือและภาคตะวันออกของเคนยาเรื่อยมาโดยส่วนใหญ่พุ่งเป้าไปที่เจ้าหน้าที่รักษาความมั่นคงและเจ้าหน้าที่บรรเทาทุกข์ค่ะ หมดเวลาของข่าวต้นชั่วโมงในช่วงนี้แล้วค่ะคุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามข่าวที่น่าสนใจอีกครั้งในข่าวภาคเที่ยงเวลา สิบสองนาฬิกาสวัสดีค่ะ
เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบเจ็ด พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ขอเชิญพสกนิกรชาวไทย แต่งกายสีประจำวันพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว คือสีเหลือง ตลอดเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยพร้อมเพรียงกัน